สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกันวันนี้ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เขียนไว้แล้ว เขียนไว้แล้วสิบ หกคลิป เขียนไว้แล้วเรียบร้อย เออเดี๋ยวสูตรเออิสราเอลมาคิดนำหลงเบิ่งเนาะ ไปไหมไปไหม เป็นเงาเนาะ หนึ่ง หนึ่ง เพราะว่าเลขมันมีจะมีหนึ่งเยอะ สอง สาม สี่ ห้า มีหกคลิป มันจะชนกันเยอะไหม เขียนไว้เรียบร้อย หกคลิป หกคลิป สี่หกหนึ่ง สี่หก มีคลิป มีตัวเดียว สี่เจ็ด มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ สี่เจ็ด มีสี่ สี่แปด มีหนึ่ง มีสอง มีสาม สี่แปด มีสาม สี่แปด มีสาม ห้าหก มีหนึ่ง ห้าหก มีที่หนึ่ง ห้าหก มีหนึ่ง ห้าเจ็ด มีหนึ่ง เออ ห้าเจ็ด ชอบมากเลย มีสอง มีสาม มีสี่ ห้าเจ็ด มีที่สี่ ติดอันดับอยู่ ห้าเก้า มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ ห้าเก้า มีสี่ ห้าเก้า นี่ไปซื้อแล้วไม่มีเลย ลอตเตอรี่ไม่มีขายเลย ห้าศูนย์ มีที่หนึ่ง มีสอง มีสาม ห้าศูนย์มีสามแต้ม แต่ไม่เข้าวินหรอก เก้าสี่มีที่หนึ่ง มีสอง มีที่สอง สี่เก้า ห้าเก้ามีหนึ่ง ให้ห้าแปดด้วย มีหนึ่ง มีสอง มีสาม ห้าแปดมีสาม อืม ห้าแปดมีสามก็เขียนสามแล้วเนาะ ห้าแปด สี่เก้ามีหนึ่ง เอาใหม่ สี่เก้ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ สี่เก้ามีที่สี่ เออ มีที่สี่นะคะ มาเดี๋ยวแต้มบนมา สี่ศูนย์มีหนึ่ง มีสอง สองห้ามีหนึ่ง สองหกมีหนึ่ง เออ ที่มีหนึ่งนี้ทำไมมันน้อยจัง แต่ก่อนมันจะเยอะเด้ สองห้ามีหนึ่ง ศูนย์หกมีที่หนึ่ง ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์หกมีที่หนึ่ง หมดแล้ว อีกเลข เลขหกตัวนี้มันจะมีที่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด นี่เลข เลข เลขตัวนี้เลขเก้าชุดนี้ มัน ไม่ได้เขียนลง ห้าหก มีที่หนึ่ง ห้าเจ็ด สี่แต้มนี้มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ แต่สองไม่ติดมาเลยสองมาที่หนึ่ง สองห้าสองหกมีที่หนึ่ง สองหกสองเจ็ดสองแปด ติดอันดับหนึ่ง หกสี่ ไม่มีสี่เจ็ด มีสี่เจ็ดติด สี่แปดไม่มี ห้าแปดติดสาม ห้าเจ็ดติดอันดับสี่ห้าหกไม่มีมีที่ห้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เอาห้าแปดก็ไม่มีห้าแปดอยู่อันดับสาม จะห้าเจ็ดไหมวันนี้ จะห้าเจ็ดไหม เต็มเต็มมาเต็ม เต็มสามตัว เต็มสามตัวยังไม่ได้ทำเลย พัน พันคือหก ร้อยคือเก้า บวกสอง เก้าละสิบสิบเอ็ด เจ็ด สอง สาม สี่ห้า มันมีแต้มตัวไหน แต้มซน แต้มสองตัว แต้มสองตัวคือสิบ เจ็ด หน่วยคูณห้าแปดห้าสี่สิบ สิบล่างคือเจ็ด บวกสาม สิบเจ็ดได้เจ็ด สองสาม เจ็ดแปดห้าหก ดูมันจะมาตัวไหน เจ็ด เต็มสอง เต็มเก้า เต็มสี่ หนึ่งสองสามสี่ กันคือห้าแปดนี่ อันดับที่หนึ่งก็คือ ถ้าห้ามามันจะมาห้าเจ็ดเนาะ ห้าเก้าแต่ห้าแปดมันอยู่แต้มสามเอาห้าแปดลง ชอบห้าแปด <laughs> สี่เจ็ด สี่เก้าอันดับสองหนึ่งสอง อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองก็เขียนคนเดียว แปดบวกแปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเต็มสาม เอาเลขศูนย์ห้าแปดเต็มสาม หลักร้อยมีสองกับมีศูนย์กับสองเลยจ้ะหลักร้อย หลักร้อยศูนย์กับสอง ทำตามคลิปมาทุกคลิปอยู่จ้ะ คงจำกันได้ แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเต็มสาม เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองเต็มสอง เท่าศูนย์ใส่นะ ศูนย์ห้าเจ็ดเต็มสองได้ แต้มเต็มศูนย์ที่เจ็ดนี่ ศูนย์ที่เจ็ดกับห้าเนาะ แต้มศูนย์ที่เจ็ดกับห้า แต่ไม่มีเจ็ดเลย <laughs> ห้าก็ไม่มีมีแต่แต้มใกล้เคียง ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง ห้าบวกเก้าเป็นสี่ไม่เข้าแต้มเด้ห้าเก้า เก้าบวกสี่ได้สามแต้มสามได้ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด หนึ่งแต้มหนึ่งไม่มีเลยเจ็ดสี่ตัดไป แต่สามสามตัวเนาะหนึ่ง สองสามสี่ ไม่ได้ ตัวนี้ได้แต้มสามตัวนี้ได้แต้มสอง มันจะได้สองหางเท่านี้เหรอ <laughs> จะได้สองหางเท่านี้เนาะ เจ็ด เจ็ดเป็นสอง ใส่ศูนย์ได้แต้มสองอยู่ได้เนาะแต้มศูนย์ ห้าเอาเอาแล้วนี่เด้ แปด เก้าไม่ได้แต้มแต้มสี่ สี่ ห้าหก สี่ห้าหก ไปที่สอง ห้าเก้าได้แต้มหก สาม สี่ห้า ได้แต้มห้าอยู่ดิ สองสี่เก้านี่แต้มห้าด้วยจ้ะ แต้มห้าสี่หางเนาะไม่ต้องเยอะ ที่ชอบที่สุดคือห้าแปดนะคะ สองไม่ติดมาเลยหลัก หลักสองไม่ติดมาเลยมันมีอยู่ที่หนึ่งแต่ไม่แน่คลิปที่หนึ่งอาจจะเข้า เก้าชุดนี้ยังไม่พลาดดิ <laughs> วันที่เหลือก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เก้าชุดนี้มาตัดใส่ด้วยมันก็มี ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าไม่มี หกเจ็ดแปดเนาะห้าเก้าไม่มีดิ มี สี่เก้าเก้านี้จะไม่มีดิ เพราะว่ามันมีหกเจ็ดแปดแค่นี้มันไม่ถึงเก้า <laughs> จบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ ศูนย์ห้า เจ็ด เอาไปที่ห้าแปดนี่แหละ ชอบห้าแปดดิ ห้าแปดห้าเจ็ด สองหาง ทีนี้มันชน มันชนกันมาที่ ห้าแปดไม่มีนะแต่มีห้าเจ็ดห้าแปดอยู่ที่สาม แต่ห้าเจ็ดมันอยู่ที่ สี่สูตรเลยเอาห้าเจ็ดนี่แหละ ห้าเจ็ดอันดับหนึ่งเลยชอบก็จัดไปคัดก็ผ่านนะคะ ห้าเจ็ด เอาสองใส่ด้วย กันไว้สองห้าเจ็ด สองห้าแปด จับไม่จับเอาสองห้าเจ็ดไปเขียนสองห้าสองเว้ย สองห้าเจ็ด สองอาจจะมาหลักร้อยมันไม่มาหลักสิบนะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เวลาเกินแล้ว <laughs> แค่ไม่ลุ้นจ้า นี่สองหาง อันนี้ชอบก็จัดไป เต็มสามตัวเข้า เต็มสองตัวมีนี่ สองเต็มสอง แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า